เหตุผล ของการกำหนดลมหายใจ โดยหลวงปู่สิมพุทธาจาโร ลมหายใจเข้าลมหายใจออก เป็นของที่อยู่กับเราตลอดเวลา แต่เรามักไม่เคยสนใจมัน พอเราไม่ได้สนใจ ลมหายใจก็ทำงานของมันไป ส่วนจิตใจเราก็วิ่งไปเรื่อย ตามเรื่องต่างๆ จนควบคุมไม่ได้ พอเราหัดกำหนดลมหายใจ คือรู้ลมเข้ารู้ลมออก พร้อมการภาวนาพุทโธ ใจมันจะค่อยๆอยู่กับตัวเอง ไม่หนีไปคิดเรื่องอื่นง่ายเหมือนก่อน พระพุทธเจ้าก็ใช้ลมหายใจนี่แหละครับ เป็นเครื่องดึงจิตให้ตั้งมั่นจนกระทั่งตรัสรู้ เพราะลมเป็นของจริงที่มีอยู่ในปัจจุบัน ไม่ต้องไปนึกไม่ต้องไปสร้างภาพอะไร แค่รู้ลมอย่างเดียว ใจก็เริ่มสงบได้แล้ว พอใจสงบ เราจะเริ่มเห็นความจริงของตัวเอง เห็นว่าความคิดมันเกิดแล้วก็ดับ เห็นว่าความรู้สึกมันมาแล้วก็ไป แค่เรารู้ทันมัน ก็เหมือนเราถอยออกมายืนดูใจตัวเองแบบชัดเจนขึ้น นี่แหละ คือเหตุผลของการกำหนดลมหายใจ เพราะลมหายใจนี้สามารถพาใจที่วุ่นวาย ให้กลับมาสงบอยู่กับตัวเราได้ และจากความสงบนี้เอง จะค่อยๆกลายเป็นปัญญา ที่ช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นกว่าเดิม สำหรับในคลิปนี้ เรามารับฟังพระธรรมเทศนา ในเรื่อง เหตุผล ของการกำหนดลมหายใจ ซึ่งหลวงปู่สิม ท่านได้แสดงธรรมไว้ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2522 เนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ ได้นำมาจากหนังสือพุทธาจาโรวาท ของหลวงปู่สิมพุทธาจาโร สำนักสงฆ์ถ้ำผาปล่อง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เสียงอ่านโดย ปราชญ์ศรียาภัย ณ โอกาสนี้เป็นโอกาสรับฟังพระธรรมคำสั่งสอน พร้อมด้วยการนั่งสมาธิภาวนาไปพร้อมๆกัน การนั่งสมาธินี้ ให้พากันนั่งขัดสมาธิ เอาขาขวา